หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การใช้งานอักษรและตกแต่งเอกสารรูปแบบต่างๆ
การค้นหาและแทนที่คำ การค้นหาและแทนที่คำ เมื่อพิมพ์เอกสารหลาย ๆ หน้า บางครั้งอาจต้องการแก้ไขคำที่ผิด ให้ทำงานได้เร็วขึ้นใน Word มีคำสั่งช่วยค้นหาคำหรือข้อความในเอกสาร แทนที่ข้อความ เพื่อแก้ไขคำผิดได้สะดวกและรวดเร็ว การค้นหาคำ 1. คลิกแท็บ Home หน้าแรก 2. คลิกปุ่มคำสั่งค้นหา 3. ปรากฏหน้าต่าง Navigation 4. พิมพ์คำหรือข้อความที่ต้องการค้นหาในช่อง Navigation พิมพ์ว่า Microsoft 5. แสดงแถบสีเหลืองที่คำที่ค้นพบทุกคำในเอกสาร สามารถแก้ไขข้อความที่ค้นพบใหม่ได้ 6. คลิกที่ปุ่มโค้ดปิด หากต้องการยกเลิกการค้นหา การแทนที่คำ 1. คลิกแท็บ Home หน้าแรก 2. คลิกปุ่มคำสั่งแทนที่ 3. ปรากฏหน้าต่าง Find and Replace ค้นหาและแทนที่ 4. คลิกแท็บ Replace แทนที่ 5. พิมพ์คำที่ต้องการค้นหา ช่อง Find What สิ่งที่ค้นหา Microsoft 6. พิมพ์คำใหม่ที่ต้องการแทนที่ ช่องแทนที่ด้วย Microsoft 7. คลิกปุ่ม Replace แทนที่ กรณีต้องการแทนที่เฉพาะตำแหน่งที่ค้นพบ 8. คลิกปุ่ม Replace All แทนที่ทั้งหมด 9. โปรแกรมจะแทนที่คำใหม่ให้อัตโนมัติทั้งเอกสาร 10. เมื่อแทนที่ทั้งหมดจะขึ้นข้อความเตือนว่า Word ได้เสร็จสิ้นการค้นหาเอกสารแล้ว 11. คลิกปุ่มโอเคตกลง 12. คลิกปุ่มโค้ดปิด